อันนี้นะคะ พอหลังจากที่เราปลูกใส่กระถางเสร็จแล้วก็จะเอามาวางที่ชายคาตรงนี้เลยนะคะ ตรงชายคาข้างบ้านนี้ ที่น้องปอมกำลังขนไปวางเรียงนี้นะคะ นี่นะคะ ชายคานี้คงจะเหมาะพอดีกับร้อยกระถาง เดี๋ยวป้าจะปลูกต่อนะคะ อันนี้ป้าจะปลูกต่อตรงนี้ เดี๋ยวก็ให้คุณลุงเป็นคนหาวัสดุอุปกรณ์ เอากระถางมาเอาดินใส่ให้เรื่อยๆนะคะ แล้วป้าก็จะปลูก อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทยอยไปเก็บตรงนั้น งานของเราเช้านี้ก็คือปลูกแกลดิโอลัสนะคะทุกท่าน ไม่เป็นไรน้องปอม มันไม่เสร็จง่ายหรอก เดี๋ยวไป ทำภารกิจของน้องปอมเถอะ เดี๋ยวยายขนเอง ก็ค่อนข้างจะ เตรียมความพร้อมนี่มันก็มันก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ ก็ก็เลย กว่าจะลงตัวว่าจะเอายังไงนะ ป้าจะต้องกดให้แน่นก่อนเนาะ แล้วก็เอาดินให้พอดี แล้วก็จะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ มันมีหินด้วย ดินมันมีหินด้วย แล้วก็ต้องเอาออก เพราะว่ามัน เดี๋ยวราก จะไม่งอกนะคะ เดี๋ยวโดนราก เดี๋ยวโดนรากพังก่อน เดี๋ยวรากของไม้จะไม่งอกนะคะ อันนี้ คุณลุงช่วยมันก็ดีอยู่เนาะ คือเสร็จเร็วนะคะ แต่ว่ามันก็นั่นแหละ มันอาจจะ เสี่ยงกับการที่มันจะเกิดไหม อย่างน้อยต้องมีที่ว่างสำหรับที่เราจะรดน้ำด้วยนะคะ แบบนี้ ถ้าเต็มแบบนี้ ป้าต้องเอาออกนะคะ มันละเอียดแบบนี้คุณลุงเป็นผู้ช่วยดีแล้วนะคะ บางอย่างป้าให้คุณลุงปลูก เพราะว่าเป็นงานที่ยากใช่ไหม แต่นี่งานละเอียดป้าต้องทำเองนะคะ คุณลุงก็ทำแบบโหเสร็จเร็วมาก แต่ก็ไม่ ไม่รู้ว่ามันจะ มันจะเสียหายกับหน่อกับไอ้กับหัว ของไม้หรือเปล่านะคะ เนี่ยมันเต็มไป มีหินเบ้อเร่อเลย เพราะว่ามันขุดออกมาตรงที่ดินที่มีหินด้วยนะคะ เนี่ยป้าก็ต้องทำให้มันพอดีก่อน กว่าจะเสร็จนะ เหลืออีกเยอะนะคะ เป็นร้อยกระถาง โอเค เดี๋ยวถ้าปลูกเสร็จแล้ว อ่า อะไรยังไงเดี๋ยวป้าจะอัปเดต เดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะ เมื่อเราปลูกดอกไม้เสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ที่นี่นะคะ คุณลุงก็กำลังเอาน้ำมาลดให้นะคะ นี่คุณลุงรดน้ำให้ ก็รดแค่วันละหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ต้องรดเยอะนะคะ
เออมันลดไปแล้ว
ไม่ไม่ต้องรดเยอะนะคะ ไอ้รดแค่วันละหนึ่งครั้ง จนกว่ามันจะมีหน่อออกมาให้เห็นนะคะ เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเน่าอะไรยังไงหรือเปล่า ก่อนการกับการปฏิบัติในการดูแลก็เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเรานะ คนที่ขายเราก็ถามเขาอยู่นะคะ เนี่ยรดนิดหน่อยพอนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้รดชุ่มแล้วนะคะ ลุงก็เอามาหยอดใส่ให้อีกนะคะ ให้มันมีความชื้นนะคะ ให้มันเปียกมีความชื้นพอที่มันจะแตกหน่อนะคะ พอที่จะแตกหน่อออกมาได้ เขาบอกว่ายังไม่มันชอบแดด แต่ว่าตอนที่เกิดใหม่ให้อยู่ชายคาบ้านก่อน อันนี้ก็คือคำแนะนำเนาะ จนกว่าหน่อจะแทงออก แล้วก็มีใบที่ที่มันแก่แล้วบ้างแล้วอะไรแบบนี้ ค่อยย้ายออกไปที่แดดเนาะ อันนี้ก็เป็นการลองดูแหละนะคะ ก็ทดลองดู โอ้โห แกดิโอลัสดอกงามนะเนี่ย ป้าก็อยากจะเห็นดอกงามๆมันมากเลยอะ อยากจะเห็นอยู่ที่สวนชมจันทร์เนาะ คงจะสวยงามน่าดูเลย ปลูกไว้ดูเองแหละนะคะ ก็หวังว่าเจ้าจะงอกออกมา แล้วก็เจริญเติบโตออกดอกให้เห็นนะจ๊ะ แกดิโอลัส นี่แหละนะคะ ประมาณนี้ป้าก็คือสำเร็จแล้วในขั้นปลูกนะคะ แต่ขั้นที่จะงอกแล้วก็เติบโต เราจะมาติดตามดูกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวป้าจะมาอัปเดตให้ดูว่าอุ๊ยแตกหน่อแล้วจ้า วันนี้อะไรแบบนี้อะเนาะ <laughs> แม่ป้าเปียกวันนี้ทำเสียงตื่นเต้นเหมือนเจอหน่อมาแล้วนะเนี่ย ไม่ มันยังไม่มีนะคะ เพิ่งจะปลูก เดี๋ยวถ้ามีหน่อออกมา แล้วเติบโตยังไง และดอกสวยยังไง ป้าเปียกก็จะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะนะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆก็เนาะ ไม้ทองฝากไว้แค่นี้ก่อนจ้า นี่ไม้ทองกำลังมา กำลังว่าจะลงคลิป แต่ว่าไหมทองกำลังมาตรวจงาน ไหมทอง ไม่ต้องมากินน้ำที่นี่ลูกนู่นไปกินน้ำที่อ่างของหนูหนุนไป อันนี้ไม่ต้องมากินแล้วไม่ต้องมาแกะคุยเลยนะไหมทองออกมาลูกมาไหมทอง ไหมทองไหมทองออกมาลูกโอเคโอเค อย่าไม่ต้องไปทำกระถางดอกไม้ได้นะคะ นะคะโอเค ไหมทองไม่ต้องทำกระถางดอกไม้ได้นะคะ นะคะนะคะนะคะอืมรัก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  อืม รักกันรักกันรักกัน รักกัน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 อุ้ยแกว่งหางอุ้ยแกว่งหางอุ้ยแกว่งหาง อาถาขอถ่ายรูปไหมทองหน่อยเร็ววันนี้ไหมทองจะอายกล้องไหม ไหมทองจะอายกล้องไหมคะ ตาเอ๋น้องไหมทองจะอายกล้องไหมลูกโอ้ยไหม ไหมทองนางอายไม่อยากดึไม่อยากโดนกล้องไม่อยาก ไม่อยากเข้ากล้อง <laughs> ไม่อยากเข้ากล้องถ่ายรูป <laughs> นี่นี่นี่แต่มาเล่นกันได้ได้ก็จะถ่ายนะจ๊ะ ตาอี นี่ไงโชว์ความสวยหน่อยเร็ว โชว์ความสวยหน่อยเร็วไหมทอง อย่าโชว์ความสวยหน่อยเร็วอุ้ยไม่ดื้อเลยไหมทองเรียบร้อยน่ารักไม่ดื้อเลยค่ะคุณได้ ไหมทองเจอกล้องแล้วไหมทองไม่ดื้อเลยค่ะคุณได้ <laughs> ไหมทองเขาไม่อยากให้ถ่ายจริงๆนะไม่ทำอะไรเลยถ้าอยู่ถ้ารู้ว่ากล้องจับอยู่ อืมแต่ถ้าเผลอๆนี่ดื้อมากเลยใช่ไหมคะนี่ <laughs> วิ่งตรงเข้ามาหาได้แล้วก็ดื้อเลยกัดกัดเลยกัดกัดเลย โอเคค่ะ ฝากความน่ารักของน้องไหมทองท้ายคลิปนี้ด้วยจ้าวันนี้นะนอนอย่า แล้วค่ะโอเคค่ะ สวัสดีค่ะใช่ไหมไหมทองสวัสดีค่ะ